แววแววผังใหม่ละครช่อง3ถ้าตามนี้จริงน่าดูทุกเรื่อง ชาวเน็ตเปิดโผอ้างละครล็อตใหม่วิก3พระราม4จัดหนักจัดเต็มขนมาเพียบ ทั้งพีเรียดฟอร์มยักษ์ ดราม่าสุดขั้ว และกุ๊กกิ๊กน่ารักน่าชม มีเรื่องอะไรบ้างไปดูกันค่ะ เริ่มที่ลายกินรีละครพีเรียดสืบสวนสอบสวนฟอร์มยักษ์ของผู้กำกับออฟพงษ์พัฒน์นำแสดงโดยณเดชน์ คุกิมิยะ และยาย่าอุรัสยา ร่วมด้วยนักแสดงระดับฝีมือพระกาบอีกเพียบ ทั้งพิงกี้สาวิกา เดียนาฟลีโป ก๊อตจิรายุ และนิวเชียพล และอื่นๆ ลงจอในวันจันทร์อังคาร ถัดมาคือรากแก้ว ผลงานดราม่าสุดเข้มข้น ในฐานะผู้จัดละครช่อง3ครั้งแรกของพี่ชอตสายทิพย์และเชน 2561 นำแสดงโดยคริสหอวัง ก้าวสุภัสรา พีทพัชระ หลุยส์สกอต และอื่นๆ ลงจอวันพุธพฤหัสบดี ปิดท้ายที่สายลับลิปกลอส ละครโรแมนติกแอคชั่นคอมเมดี้ของบรอดคาสต์ไทยเทเลวิชัน โดยผู้จัดหน่องอรุโนชา นำแสดงโดยน้ำตาลพิจักขณาและบอยปกรณ์และอื่นๆ ลงจอศุกร์เสาร์อาทิตย์